เกมได้ที่หนึ่งคอลลาเจนของเกมละ เป็นตัว ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดี พบกับเกมในช่อง SG Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาว่าด้วยเรื่องอาหารเสริม แต่ที่จริงก็กินมานานแล้วล่ะ หลายคนก็คงจะเห็นว่าเกมกินแบบ เอ่อ คอลลาเจนอย่างเงี้ยเนาะ เป็นประจำเลย แต่ก็อาจจะมีแบบเปลี่ยนบ้าง เปลี่ยนแบรนด์นู้น เปลี่ยน เปลี่ยนแบรนด์นี้บ้าง คือแบบอยากทดลองให้ได้รู้ว่าประสิทธิภาพของแต่ละแบรนด์มันเป็นยังไง วันนี้ก็เลยจะเอาอีกตัวหนึ่งที่เขาบอกว่าเออมันดีนะ ก็เลย จะมารีวิวให้ฟังแล้วกันนะ อันนี้คือจะมาบอกเลยว่า สรรพคุณเขาเป็นยังไง เขาช่วยเรื่องอะไร แล้วก็ความรู้สึก feedback จากหลังจากแล้วหนึ่งซองเนี่ยเกมรู้สึกยังไง จะสั่งต่อไหม หรือว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้อ่ะเริ่มจากดูตัว Product กันเลยนะคะ ตาแดนตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้คือ MATELL เป็นอ่า Pure Collagen เป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือจำนวนการ เอ้ย จำนวนการ จำนวนการ จำนวน การดูดซึมนะคะ เขาบอกว่า ดูดซึมได้ อ่า ได้ประสิทธิภาพที่เยอะที่สุด สูงที่สุด คือ สองร้อย ดาตัน ก็คือแบบ คือดื่มเข้าไปแล้วก็ร่างกายสามารถดูดซึมไปใช้ได้หมดเลย คือ จะเหลือตกค้างเล็กน้อยถึงปานกลางอะไรอย่างนี้อีหว่านะ อืม โอเค ส่วนผสมหลักๆก็คือตัวเนี้ย MATELL ตัวเนี้ยคือเป็น pure คอลลาเจนล้วนๆ ไม่มี ไม่มีแป้ง ไม่มีน้ำตาล ไม่มี อะไรเลย มีแต่คอลลาเจน ก็ อ่า บอกก่อนนะคะ ใครที่ให้นมบุตรหรือว่าคุณแม่ตั้งครรภ์ ก็ งดไปก่อนนะคะ หรือใครที่แพ้อาหารทะเลก็งดไปก่อน เพราะตัวนี้เขาสกัดมาจาก อ่า ปลาทะเลนะคะ ก็ใครที่แพ้อาหารทะเลก็ ทานไม่ได้ตามเคยเนาะ ก็จะมีบางแบรนด์ที่แบบ อ่า สกัดจาก ปลาน้ำจืดก็มี ทำคลิปไว้อยู่ มี มีตัวหนึ่ง แล้วก็เคยเป็นที่หนึ่งในใจเกมด้วย โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเกมแปะ แปะไว้ให้แล้วกันเนาะ ตัวนี้ที่จริงของเขามันจะมีสองสูตร ก็คือตัวคอลลาเจน อ่า ไตรเปปไทด์กับไดเปปไทด์ อ่า ไตรเปปไทด์กับไดเปปไทด์ คือเป็น อ่า ถุงแบบนี้แหละ แต่ว่าจะเป็นสีชมพูขาว แต่ตัวนี้จะเป็นตัว top อันนั้น อ่า ตัวชมพูขาวจะเป็นรอง top เนาะ อันนี้จะเป็นตัว top ของแบรนด์ MATELL เลยนะคะ ก็คือจะเป็นแบบ โก แบบ โกแบบ ถุงจะเป็นโก แล้วก็มีสีขาวอย่างเงี้ย ดูเป็นทอง ดูแบบมีมูลค่า ดูมาหลับมาเหลือก วิธีการรับประทานคอลลาเจนทุกแบบที่เราไอ้นี่เนาะ มัน อ่า เอาจริงๆ มันมีวิธีการกินอยู่ประมาณไม่กี่อย่าง หนึ่ง ละลายน้ำ แล้วก็กินได้เลย สอง กินเปล่าๆ ก็คือแบบ ฉีกซองกรอกใส่ปากก็กินง่าย อันนั้นก็กินง่าย สาม เป็นรูปแบบอัดเม็ดมา ก็อันนั้นก็กินกับน้ำเหมือนกันเนาะ สี่ก็โรยในกับข้าวโรยในข้าวหรือโรยในเครื่องดื่มที่เราชอบ อะไรประมาณนี้เนาะก็จะมีประมาณประมาณนี้แหละคร่าวๆนะเท่าที่นึกออกก็จะมีประมาณนี้นะใครที่นึกอะไรออกก็ลองมาคอมเมนต์หรือใครมีวิธีการกินคอลลาเจนแบบแปลกๆก็ลองมาคอมเมนต์แบบมาพูดคุยกันแล้วกันเนาะไดเปปไทด์เนี่ยมันให้ อ่าคุณค่าประมาณไหนอะไรยังไงเนาะเดี๋ยวขออนุญาตอ่านจากเว็บ MATELL ของเขาเลยแล้วกันนะ ตัวนี้เป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีส่วนผสมอื่นๆเลยนะคะไม่มีเลยเขาบอกว่าไม่มีเลย ไดเปปไทด์เนี่ยเป็นเป็นโมเลกุลที่เล็กที่สุดของบรรดาคอลลาเจนละอืมมันจะมีไดเปปไทด์ไตรเปปไทด์ type two type A อะไรประมาณนี้แหละเนาะอ่าแล้วก็สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้แบบ ได้ดีกว่าไตรเปปไทด์ถึงสิบเท่าคือไตรก็ถือว่าแบบดูดซึมได้ดีแล้วนะแต่คือมาเจอตัวเนี้ยดูดซึมได้ดีกว่าอ่าไตรเปปไทด์อีกแล้วก็ดูดซึมได้ดีกว่าอ่าคอลลาเจนเปปไทด์ธรรมดาทั่วไปได้ห้าสิบเท่าก็คือสูงมาก ไม่ต้องอ่าทานวิตามินซีตามไปควบคู่กับการทานคอลลาเจนเพื่อที่จะให้แบบ วิตามินซีไปดูดซึมคอลลาเจนได้ดีที่สุดอะไรอย่างนี้ไม่ต้องเขาบอกว่าตัวเนี้ยทำหน้าที่เองเลยเดี๋ยววิตามินซีพักก่อนเดี๋ยวฉันทำเองพี่ไม่ต้องเดี๋ยวน้องทำเองพอวิตซีจะมาก่อนเนาะก็จะเป็นพี่ส่วนคอลลาเจนนี่ก็จะมาหลังๆเนาะก็จะเป็นอ่ะเป็นน้องก็ได้อ่ะพี่ไม่ต้องน้องทำเองโอเคแล้วก็จะมาเป็นอะไรอีกอ่ะ อ่า หน้าที่หลักๆของคอลลาเจนเนาะหลายๆหลายๆคลิปก็ทำบอกไว้แล้วนะช่วยเรื่อง ผิวผิวผิวช่วยยังไงผิวตั้งแต่อ่า ถ้าคอลลาเจนที่เรากินแล้วถูกโฉลกนะเราจะรู้สึกได้เลยผิวพรรณเราจะนุ่มจะลื่นขึ้นจะแบบ ไม่ดูแห้งกร้านแตกระแหงอะไรอย่างเงี้ยผิวเรื่องผิวนะอืม แล้วก็ ผมผมก็จะยาวไวแล้วก็ผมก็จะไม่ค่อยแห้งเสียไม่ ไม่อ่าไม่ขาดหลุดร่วงง่ายจะแข็งแรงแต่ถือว่าเกมก็เป็นคนผมเสียระดับหนึ่งเพราะว่าทำสีทุกๆไตรมาสเลยอ่ะหรือว่าเผลอๆเป็นลายปักเลยอ่ะลายปักนี่คือทุกคนรู้จักกันปะว่าลายปักนี่คือรายอาทิตย์อะไรประมาณนี้รายอาทิตย์รายสิบห้าวันอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราต้องยอมปิด ปิดความหงอกของเรานั่นแหละโอ้ อายุมันก็แบบ เยอะแล้วอ่ะผิวผมแล้วก็เล็บ ใครที่ชอบทำเล็บเนี่ยโดนตะไบหน้าเล็บแบบตะบี้ตะบันตะไบเลยใช่ไหมบางคนไม่ใช่ตะไบอย่างเดียวบางคนเจอแบบอ่าเครื่องเจียเจียหน้าเล็บเลยอ่ะมันก็จะทำให้เล็บยิ่งบางตัวคอลลาเจนนี่แหละก็จะไปเสริมสร้างซ่อมแซมภายในของร่างกายเราเพื่อที่จะให้อ่าเล็บของเราที่งอกออกมาใหม่ดูแข็งแรงดูแบบไม่จำเป็นต้องพึ่งอ่าไม่จำเป็นต้องไปพึ่งเล็บเจลหรือ อ่า พึ่งอ่าพึ่งเล็บปลอมต่างๆความแข็งแรงมันก็แบบ มันก็ทนอะ ทนมาก อืมไม่เคยแบบเปราะหักหรือ กรอบหรืออะไรเลยอ่ะอืมอย่างมากอย่างอย่างแย่สุดก็คือมีความแบบ นิ่มมีความนิ่มอ่ะอืมมีความแบบ มีความ ความแบบไม่ใช่กรอบนะแต่มีความยืดหยุ่นสูงไม่หักด้วยนะถึงพับลงมาก็ไม่ไม่อ่าถึงพับลงมาก็ไม่เป็นรอยหักงอผิวผมเล็บไปแล้วเนาะอ่ะต่อไปมาเรื่องในร่างกายของเราในร่างกายของเรา มีส่วนประกอบน้ำเป็นน้ำซะเยอะเนาะอ่ะ ซึ่งคอลลาเจนเนี่ยมันไปซ่อมแซมทุกส่วนของร่างกายได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นอ่าในร่างกายก็คือไม่ว่าจะเป็นเครื่องในของเราแล้วก็พวกข้อต่อกระดูกต่างๆทำหน้าที่คล้ายๆ เหมือนเสริมทำหน้าที่คล้ายๆแล้วก็เสริมกันกับแคลเซียมอืมทำให้กระดูกกระเดี่ยวแบบไม่กรอบแกรบกรอบแกรบอะยิ่งคนผู้สูงอายุที่เขาแบบตามเห็นตามทีวีที่เขาโฆษณากันเนาะก็จะแบบเออแม่เดินอ่าแม่จากที่แบบว่าอ่านอนชั้นชั้นหนึ่งเดี๋ยวนี้คือสามารถเดินขึ้นชั้นสองไปนอนบนที่นอนได้อะไรต่างๆบลาบลาบลาไปอันนี้เป็น ข้อมูลหลักๆของคอลลาเจนแล้วกันเนาะแล้วแต่ก็บางตัวก็ จะใส่บางตัวก็จะเพิ่มแบบ zinc มาบางตัวก็จะเพิ่มวิตซีมาบางเพิ่มก็บางตัวก็จะเพิ่มอะไรบลาบลาบลามาก็ลองไปหาคลิปเก่าๆดูเกมจะทำเป็น list คอลลาเจนไว้เลยนะคะแต่อันนี้เรามาพูดถึงตัวท็อปของ matell Collagen ตัวนี้ก่อนเป็นตัวไดเปปไทด์โดยส่วนตัวแล้วอ่ะอันนี้เกมกินไปแล้วแต่ว่ายังไม่หมดซองนะ ให้ความรู้สึกว่าอืมความรู้สึกส่วนตัวนะ ไม่ต่างจากอ่าตัว ไม่ต่างจากตัว ตัวไตรกับไดเปปไทด์ที่มันเป็นอ่าซองสีขาวสีชมพูคือตัวรองท็อปอ่ะจะไม่ต่างกันเลยความรู้สึกคือไม่ต่างกันเลยด้วยเรื่องของเรื่องเราอาจจะอ่ากินคอลลาเจนตัวอื่นๆมาก่อนหน้านี้เยอะแล้วมันก็เลยแบบ รู้สึกไม่ค่อยได้ว่าแบบมันมีความแตกต่างชัดเจนอะไรยังไงก็คือแบบอ่ะผิวลื่นอ่ะอันนี้จริงไม่เถียงอ่ะข้อตรงข้อต่อดีขึ้นมันก็คือมันก็คือโฟลว์มาตั้งนานแล้วเพราะเรากินคอลลาเจนของเราอยู่แล้วอะเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือตัวเนี้ย มันราคาค่อนข้างจะอ่าสำหรับเกมนะราคามันค่อนข้างจะแรงหน่อยก็คือสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะตัวเนี้ยแต่อ่าตัวรองท็อปอ่ะมันจะแค่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทอืม นั่นแหละเกมก็เลย ตัดสินใจว่าอ่ะต่อไปเนี้ย เกมได้ที่หนึ่งคอลลาเจนของเกมละเป็นตัว matell collagen ตัวที่เป็นอ่าไตรกับไดเพปไทด์รวมกันตัวนั้นนะอืมตัวรองท็อป อ่าโดยส่วนตัวเกมถือว่าดีสำหรับเกมละคือไม่ต้อง ไม่ต้องเพิ่มไม่ต้องอะไรแล้วอะโอเคแล้วราคาโอเคแล้ว คือปริมาณโอเคแล้วถ้าเทียบกับแบรนด์ที่เราลองทานนะลองกินอะ อ่าทุกอย่างคือไม่ต้องแล้วคือพอแล้วฉันโอเคแล้วประมาณนี้เลยคือกลายเป็นอ่าคอลลาเจนที่หนึ่งในใจเกมไปแล้วนะตัว ซองสีชมพูนั้นซองสีชมพูเออพูดชอบแบบ ลิ้นรัวส่วนการละลายนั้น ดีไหมก็ เกมทำไว้ให้แล้วขึ้นข้างไหนวะ คลิปคลิปแยก เดี๋ยวมันจะขึ้นข้างไหนไม่รู้อ่ะชี้ไว้สองข้างก่อนคือส่วนคลิปการละลายเกมทำไว้แล้วนะคะว่ามันเป็นยังไงถามว่าละลายเร็วไหมก็ ก็ เบเบอะ ดาดาดแล้วแต่ก็ไปพิจารณาเอาละกันเนาะว่าใครชอบแบบไหนใครมีกำลังทรัพย์ซื้อแบบไหนก็ตัดสินใจเอาเองอันนี้คือเกมเอามาพูดตามเนื้อผ้าก็คือยังไม่ทิ้งคอนเซปต์ยังไม่ทิ้งแฮชแท็กของเรานะคะพูดตามเนื้อผ้าอะไรดีเราก็บอกว่าดีอะไรไม่ดีเราก็พูดไปตามนั้นเราพูดตามความรู้สึกที่เราได้ ได้กินได้ทดลองได้ใช้นะคะก็มีประมาณนี้แหละอืมก่อนจากกันวันนี้เกม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เกมด้วยนะจ๊ะแล้วก็ใครที่อยากให้เกมรีวิวผลิตภัณฑ์ตัวไหนไม่ว่าจะเป็นสกินแคร์เมคอัพหรือ อาอาหารเสริมตัวใดๆก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะหรือคลิปอื่นๆก็ได้นะไม่ว่ากันโอเคถ้าเห็นก็จะตอบนะถ้าไม่เห็นก็ ขอสุมาอภัยด้วยนะเจ้าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วกับ matell Collagen ตัวนี้นะคะบ๊ายบายมัว